ท่านผู้มีเกียรติครับ
เฮ้ย
และณช่วงโอกาสนี้ไป
เป็นไอ้ข้อเหรอเป็นข้อป่ะเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ
เป็นไอ้ข้อ
เปิดไอ้โค้งไง
มึงทำไอ้ข้อเมื่อกี้เนี่ย
ทำเอง
เฮ้ย เหรอ
เหรอ
เอ้ยไม่ได้เปิดใช่ไหม
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้า
ว้า
มึงทำได้ไงวะ
ว้า
มันทำให้ข้อได้คนเดียวได้
ด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ล็อกเดิมล็อกเดิมนานๆโผล่มาเข้าล็อกเดิมมา นักร้องคนนี้มีชื่อป่ะ
นักร้องเป็นนักร้องไมค์ทองคำ คนล่าสุดนะครับ แต่ผมจะมาตั้งชื่อเขาที่ดินแดนปักใต้แหละ เพราะว่าเขาเป็นคนใต้อยู่แล้ว
โอ้ใช่ใช่แถววัดหงส์เนี่ย
อักษรต้องอักษรตัวเดียว เด่นผมเด่น
มีพี่เด่นเสียไปแล้ว
ดัง
ไม่
ดังพันกรไปแล้ว
ดาว
ลูกดาวก็ไม่ได้
ไม่ได้
ปักใต้ใช่ไหม ลูกทุ่งเสียงสตอดอเสียงเสน่ห์
สั้นด้วย ดึงขา เล่นอย่างนี้เดี๋ยวบอลก็มาเล่นก็ไม่เล่นไม่ได้ ไอ้นี่ดึง
สวัสดีครับ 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 มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเย็นสบาย มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว ใจมัน ไม่ อกหักเขาแล้วเจ็บไม่น่าหัวใจ เธอก็อยู่
ไม่เฮ้ย
ไปฝากทำไม แค่เขาทำเธอ เฮ้ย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  เฮ้ย จดจำไว้นะให้เจ้างามตอกไม่ย้ำไม่จำฟังใจใส่อกและฟังเอาไว้อย่ามักง่าย รักใครอีกเด้อ เฮ้ยหนาเหมือนกัน หัวใจจะหาย ที่เธอเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอนเอาหัวใจให้คนเจอ โอ้โหละเด้อสะใจแล้วหัวใจมากงาม
เฮ้ ครับแม่ ไอ้เพย์บอยเสมาเนี่ยพอจำได้ไหม พอจำเพลงนี้เล่นได้ป่ะเล่นได้ไหมเพย์บอยเสมา พอได้ไหมพี่นี่มองมันนั่นเนี่ยโอ้